วันนี้มาตอบคำถามนะคะ เนื่องจากวิดีโอที่แล้วนะคะ มีคนถามหวายค่ะว่า เฮ้ย กลุ่ม empath คืออะไร อยากให้ครูหวายอธิบายให้มันชัดขึ้นนะคะ ในวันนี้นะคะ หวายจะมาอธิบายว่ากลุ่ม empath ก็คือเป็นกลุ่มบุคคลหนึ่งค่ะ ที่เอาจริงๆแล้วมีความสามารถพิเศษนะคะ ในการที่จะสามารถ connect แล้วก็รับรู้อารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นได้ค่ะ มันเป็น superpower อันหนึ่ง แต่แท้จริงแล้วนะคะ การที่คุณรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้ เอาจริงๆ เพียงแค่คุณเดินเข้าไปในห้อง คุณก็สามารถรับรู้แล้วว่าเขาคิดกับคุณยังไง หรือใครบางคนไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวของคุณ หัวหน้าลูกน้องของคุณบอกให้คุณทำอะไร คุณก็รู้แล้วค่ะว่าเขาอะคาดหวังผลลัพธ์อะไร คุณก็เลยยอมที่จะปรับตัวค่ะ ปรับตัวที่จะทำตามอย่างที่ใจคนอื่นต้องการ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกพวกเราทุกคนนะคะ มันเกิดจากระบบที่เรียกว่าระบบ survival ก็คือระบบเอาตัวรอดค่ะ เอาตัวรอดในการปรับตัวเพื่อที่จะเอาใจให้ใครบางคนนะคะ รู้สึกว่าฉันมีคุณค่า ว่าตัวคุณมีคุณค่า ว่าตัวคุณได้รับความรัก เพราะว่าจริงๆแล้วคุณขาดพลังงานความรักจากภายใน เมื่อคุณขาดความรักจากภายในคุณก็เลยปรับตัวค่ะ เพื่อให้ทุกคนรักคุณ คุณลืมตัวเองค่ะ คุณลืมข้างในตัวคุณเองว่าจริงๆแล้วคุณเป็นยังไง คุณจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้หมด คุณกลายเป็นตัวปลอมทั้งหมด เพราะคุณต้องการความรัก คุณต้องการได้รับความพิสูจน์การพิสูจน์ให้ใครบางคนรักคุณค่ะ คุณเอาข้างนอกมาเติมเต็มพลังภายในของคุณ คนเดียวที่คุณลืมก็คือคุณลืมที่จะกลับมามอง กลับมารักตัวเองจริงๆ คุณกำลังทำร้ายตัวเองจริงๆค่ะ เพราะว่าจริงๆ คุณไม่กล้าที่จะปฏิเสธค่ะ คุณ say yes กับทุกสถานการณ์ อย่างเดียวที่คุณจะต้องทำนะคะ ในกลุ่มนี้ นั่นก็คือว่าอะไรคะ ก็คือว่าระบบเอาตัวรอดนี้ กระบวนการของมันนะคะ ก็คือเอา3จักระล่างนะคะ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ตัวระบบรูทจักระ ซาคอลจักระ แล้วก็ตัวโซลาเพกซัสจักระ ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณ third eye จักระ แล้วคุณก็สามารถ connect กับทุกคนได้หมด พลังงานคุณถ่ายออกทั้งหมดค่ะ คุณกำลังพลังงานตัวเองถ่ายออกไป สิ่งที่คุณควรที่จะต้องทำ คุณแค่ดึงพลังงานกลับเข้ามาคอพลังงานภายในตัวคุณเองค่ะ วิธีการทำก็คือว่าคุณแค่ set boundary ค่ะ เซตขอบเขตให้กับตัวเอง อะไรที่คุณรู้แล้วค่ะว่าคุณกำลังทำร้ายตัวเองอยู่ ฉันจะไม่อนุญาตให้ใครนะคะ มาเปลี่ยนตัวคุณเอง คุณซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง คุณ authentic จริงๆ ว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ เพียงแค่นี้ค่ะ คุณกลับมารักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองจริงๆให้ได้ และเมื่อคุณทำได้ คุณจะสามารถเซตขอบเขตให้กับตัวเองได้ คุณจะกล้าปฏิเสธ เพราะว่าไม่มีใครที่ทำร้ายคุณ คุณจะกลับมาเป็นผู้สร้างจริงๆค่ะ โดยวิธีการก็คือสร้างพลังงานความรักจริงๆจากข้างใน รักตัวเองให้เต็มจากข้างใน เห็นคุณค่าตัวเองให้เต็มจากข้างใน ถ้าคุณทำได้เมื่อนั้นนะคะ ขอบเขตที่คุณสร้างนะคะ คุณจะสามารถดึงพลังกลับมา และเมื่อพลังคุณกลับมาภายในโลกภายในคุณเปลี่ยน โลกภายนอกคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะสามารถมีความรักที่เริ่มจากรักตัวเองนะคะ และคุณสามารถดึงดูดคนรักดีๆค่ะ ตามคุณค่าที่คุณมีได้อย่างใจคุณต้องการค่ะ ถ้าใครชอบวิดีโอสาระดีๆแบบนี้ หรือใครมีคำถามอะไรแบบนี้สามารถถามไว้มาได้นะคะ จะมาตอบคำถามให้ทุกๆคน แล้วก็ติดตามไว้ได้ในช่อง TikTok Facebook และ YouTube ค่ะ ที่ชื่อว่า Minim Studio พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ